จะออกไปไหนอีกเราวันเนี้ย
จะออกไปหาอะไรกินหน่อยเน็ตก็ล่มสั่งอะไรก็ไม่ได้ คืนนี้ยังไงก็หาไม่เจอหรอก
ไปค้นตัวป๊าป๊าสิลูก
ได้เลยครับมาลงรถ
โอ้ย
อ้าวส่งไปเลย <laughs>
ไปไปเราหิว
เดี๋ยวก่อนบนตรงนี้สิ
อืม
อันแน่มีอุบอิบ
โอ้โห
ปลาซ่อนไว้น่ะ
มีเท่าไหร่ลูก
ควันปลากว่าคามิ
ให้ป๊าป๊าไปร้อยเดียวพอ
เอาไปแล้วเดียวพอปะ
ขอบคุณครับ
ไปได้
โชคดี
ไปไม่ได้แล้วว่าเพื่อนตังไม่มีโดนยึด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเลี้ยงเอง
งั้นโอเคเลยเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเดี๋ยวไปวัดป่าก่อนหาอะไรกินหิวที่วัดป่ามีงาน โดนัทขายยังไงครับ
ชุดละเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ กี่ชุดดีคะ
เอาหนึ่งกล่องครับ
เอาไปเลยค่ะสองกล่องมีคนจ่ายให้แล้วค่ะอยู่นู้น